เขาอยู่
อ่ะเริ่มค่ะ
ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี ครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับผม อี พี สุดท้ายแล้วก็
คนนี้เก่ง
เวลารู้สึกเวลาผ่านไปไวมากครับแป๊บๆแบบจบแล้ว ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ซีรีส์มันรู้สึกสิบ อี พี มันสำหรับเรามันบางที
แป๊บเดียวเนาะ
เออแป๊บเดียวเองอะครับใช่
สามเดือนเอง
ใช่ฮะ
นะคะคือเข้มข้นตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายเลย
ตาบวมตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี สุดท้าย
เอาจริงๆทุกคนคิดว่าคาดหวังว่าวันนี้อาจจะเจอความสุขใช่ป่ะแต่ว่าแอบ spoil ก่อนว่าช่วงแรกอาจจะมีน้ำตานิดหน่อย
ซึ้งเป็นแต่เป็นแบบซึ้งซึ้ง
ซึ้ง
ซึ้ง
หลายอารมณ์ครับหลายอารมณ์ใช่
พูดถึงความรู้สึกบ้างค่ะกับการได้ฟังวันนี้
ดีใจ
อะไร
มีไหม
อ๋อ
กระซิบอะไร
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้เล่นเรื่องนี้
เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ
น้องๆนี่อายุน้อยกว่า
ไม่
เพื่อนไม่เพื่อนไม่เพื่อน
อันนี้ไม่คนละปีนะ
เรานับเดือน
อันนี้อ่อนกว่านะ
งั้นเรียกพี่
พี่แจนสวัสดีครับ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาสวยแล้วนะ
อ่า
แล้วตะโกนล่ะ
สวยมาก
เฮ้ย
สวยมาก
อันนั้นแหละดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเพิ่งเคยได้ร่วมงานกับทุกคนเป็นเรื่องแรกเลยเออแต่อย่างพลอยพัดเราเคยเจอกันมาแล้วใช่แต่เนี้ยฝั่งหนุ่มๆนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกค่ะรวมถึงบทบาทที่ได้รับก็เออดีใจที่เล่นบทนี้นะคะ มีความแบบเชิญร้ายอะไรอย่างเงี้ยเดินเชิญมาร้ายก็แบบเออ อะไรใหม่
ใช่ไปอยู่ในคุกเลย
ๆ เฮ้ย หัวเราะขนาดนั้นเลย
ซึ้ง
อ๋อ
ซึ้ง
อ่ะพี่อุ่นนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ดีใจดีใจที่ได้เล่นกับเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบได้ลองท้าทายตัวเองเหมือนกันเพราะจริงๆอยากอยากลองเล่นบทนักข่าวมาตั้งนานแล้วใช่เพราะแบบคุณเรียนนิเทศมาเงี้ยมันจะมีวิชาแบบให้เป็นอ่านักข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ได้ลองแล้วแบบเออเรารู้สึกว่าเราชอบใช่ฮะ
เป็นไงคะในอาชีพนักข่าว
เอ่อพี่ดีกว่าครับเป็นไงบ้างคะนักข่าวผมผมต้องถามพี่ดีกว่าฮะ
ไม่พอเรามาเล่นเอง
อ๋อ
ได้มีมได้มีมแล้ว
ชอบชอบชอบสนุกสนุกครับผมมันเรารู้สึกว่ามันมันได้ฝึก skill การพูดของเราด้วย
อืม
ใช่ครับผมการควบกล้ำคำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันนำมาใช้ในการแสดงแบบเรื่องอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่บอส
ครับผม ครับโอ้โหจริง ๆ เรื่องนี้ได้เรียนรู้อะไรแบบเกี่ยวกับตัวละครเยอะแล้วก็เกี่ยวกับอาชีพนี้เยอะมาก อะไรที่เอ่อเราไม่ไม่เคยได้แบบคิดว่าจะเจออย่างเงี้ยในแบบชีวิตจริงเงี้ยเราก็เออได้มาเหมือนได้มาเจอในซีรีส์ก็รู้สึกว่าเออขอบคุณแทนคุณมากๆครับผมหลายอย่างเลยใช่
ครับก็ดีใจครับผมก็เอาจริงๆบุ๊กได้เรียนรู้เยอะมากเลยครับทั้งประสบการณ์การทำงานกับพี่เติ้ลครั้งแรกด้วยครับแล้วก็
อืม
เออบุ๊กเรียกว่าอะไรมันเป็นบทบาทที่ยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของบุ๊กแล้วกันครับผมใช่ก็ได้เรียนรู้ถึงการกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออเราจัดการกับมันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยอมรับว่ากดดันจริงๆครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
แฟนๆก็ happy เนาะกับ part ซีรีส์นี้แต่ทุกคนก็แอบสงสารไงตัวละครก็ทำงานหนักนักแสดงทุกคนก็ทำงานหนักใน
happy ครับ happy ครับ
part ของซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ครับ
อยากขอบคุณตัวเองบ้างไหมคะกับการฝ่าอุปสรรคต่างๆเลยเพราะเพราะหนักเหมือนกันนะ
โอ้อยากขอบคุณมากครับ เจ็ดเดือนครับผมทั้งอุปสรรคในการถ่ายทำทั้งพี่เติ้ลป่วยบุ๊กป่วยติดฝนอะไรเงี้ยกว่าจะผ่านกันมาได้ก็ถ่ายกันอยู่นานมากครับ ใช่แล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่คอยปั่นเทรนพวกเรามาตลอดเลยแบบว่า สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณฉันไหมฉันเป็น
ขอบคุณมากครับ
เออ
เพื่อนเล่น
บทบาท
เออ
แต่คนอื่นเขาอยู่ซีนหวานกันหมดเธออยู่ในคุกนะ
เออ
เฮ้ย
อยู่ในคุกยังสวยนะ
อืม
โอ้สวยมากก็แต่งหน้าเต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ย
มีเดี๋ยวมีคลิปแฉด้วยนะเดี๋ยวเรา
อันนั้นอันนั้นลบหน้าแล้วนะดูแต่งหน้าหรอ
เอาลงโอ้ โหก็สวยทุกวันเลยสวยตลอดเลยอะดิ
เออ
เออ
ตาแข็งนะ
<laughs>
เออแล้วใน part นักแสดงที่แสดงกับทั้งคู่พอเห็นใน part ที่เขาเติบโตขึ้น ตัวละคร
ก็
รุ่นพี่ครับผม
อืม จริงๆสองคนนี้ก็เก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานมากค่ะคือ
อืม
เราเออเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับฟอร์ดบุ๊กนะอย่างที่บอกก็คือ ไม่ไม่เคยรู้ว่าเออวิธีการทำงานเป็นแบบนี้หรือว่าความตั้งใจมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้มันยากด้วยไม่ใช่แค่ฟอร์ดบุ๊กนะคะรวมถึงบุญแล้วก็
อืม
อืมรออยู่รออยู่จะพูดรออยู่รออยู่
พลอยพัดเองด้วย ก็ตอนแรก
รอรอรอเลยรอเลย
ตอนแรกคุณพี่เขาชงมาสอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่
คนไง
อ๋อโอเค
า
เออแต่ว่าทุกคนก็แบบสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความประทับใจในแต่ละซีนที่เราได้เข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อืม
รู้สึกแบบเออทุกคนเก่งจัง
อืม
นี่
พูดดีก็เป็นนี่
ก็พูดดีไว้พูดกับคนดีๆอะค่ะ
อ๋อ
อ่า
แสดงว่า
เออบุ๊คขอได้ไหมขอขอผ่านตรงนี้เลยอยากให้พี่บุญกับแจนเล่นกันสักเรื่องนึง
โอ้โห
เป็นคู่กัดก็ได้ชอบมากเลย
แต่ไม่ดีนะ
อืม
รอเล่น
แล้วแล้วพลอยล่ะคะเห็น part เพื่อนเป็นไงบ้าง
โอ้ ก็รู้สึกประทับใจที่พี่ๆเขาตั้งใจทำงานมากๆตั้งแต่เวิร์กช็อปลิทูก็เห็นความตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาบทของพี่ทั้งคู่ค่ะรวมถึงพี่อุ่นพี่แจนที่
อืม
อยู่กองนี้รู้สึก enjoy มากๆสนุกมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆทุกคนน่ารักมาก
อืม
ในฐานะที่บทค่ะเป็นเขาเรียกนะเป็นหัวหน้างานด้วยปะเพื่อนร่วมงาน
กับใครครับ
หัวหน้างานเหรอ
อ๋อใช่ใช่ฮะ
เล่นเรื่องนี้ปะคะน้อง
ไม่งงว่าคือถ้าเพื่อนร่วมงานใน
น้องเล่นปะคะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็เหมือนกันหมดอยู่แล้วไง
อย่านะอย่าให้พี่บุญเหวี่ยงนะช่วงนี้คอหันยิ่งไม่ค่อยได้อยู่นะ
คือคือไม่ใช่อะไรที่ผมไม่หันอย่างเงี้ยคือผมปวดคออยู่ผมพยายามโฟกัสไปที่เดียวคืออย่าสะกิดเยอะช่วงนี้ยิงอยู่
หันคอไม่ได้
อ่านคอไม่ได้
ผมหันคอไม่ได้จริงขอโทษด้วย อะไรนะครับ
ผลงานแสดงของเพื่อนอะไร
ของเพื่อนน้อง
อ๋อ อ่าของน้องจริงๆก็อันนี้เป็นเรื่องแรกเนาะที่ที่เจอกับน้องๆครับผมคือเราก็ก็สนิทกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ตอนแบบอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี แต่ยังไม่เคยร่วมงานกัน
อืม
พอได้ร่วมงานเรารู้สึกเห็นถึงความตั้งใจของเขาใช่ครับผมคือ เวลาเวลาพักเนี้ยเขาจะไปนั่งอ่านบทแล้วจะไปนั่งท่องบทจะแบบไปตีความตัวละครอะไรของเขาอะซึ่งเอ้ยเราว่า ทำไมเราเราถึงรู้ว่าทำไมน้องถึงเล่นออกมาได้ดีอย่างนี้เล่นละเอียดฮะใช่ใช่คือดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนจริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมเหมือนกันใช่ฮะแน่
ตอนพักบุ๊กไปอ่านบทด้วยเหรอพี่บุญ
อ่านอ่าน
อ๋อบุ๊กบุ๊กเหรอ
พี่พี่อาจจะเห็นแค่บางวันที่พี่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เห็นทุกอ่านนะ
อ๋อ
แต่แจนอาจจะไม่อาจจะยังก่อน
อ่านครับอ่าน
อืมโทษนะไม่เคยได้เข้าด้วยกันเลย
นะ
ไม่เคยได้เข้าซีนด้วยกันเลย เอางี้ในกองไม่เห็นคุยกับกูเลยอ่ะ วันนี้มาด่ากันขนาดนี้เลยทำไมล่ะบุญ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
อย่านะเขาเป็นตัวท็อปโรงเรียนนะคนนี้ เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่เพิ่งรู้วันนี้
เออ
แต่เขาแก่กว่าเขาเขาเป็นรุ่นพี่บุญ
เกิดปีเดียวกันค่ะแต่บุญเรียนซ้ำชั้นมั้งก็เลยเดินแก่กว่า
เธอแก่ค่ะ
ไม่วันนี้เขานั่งเถียงกันอยู่ว่าใครเป็นตัวท็อปในโรงเรียน
อืมโอ้เขาบอกเขาสวยไหมแต่มัธยมแล้ว
เออ
เอ
โอ
เออ
อ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเราให้ไปเถียงกันซีรีส์หน้าเขาเล่นด้วยกันเออเออ
น่าสนใจแล้วค่ะ
อ่า
น่าสนใจนะอ่ะแล้วพี่ฟอสครับใน part ที่แบบเรา partner กับพี่บุ๊คเป็นว่าเห็นการทำงาน
ครับผม โอ้ก็
เรื่อง
เรื่องนี้ก็ใช้คำว่าเออบุ๊กแบบทุ่มแรงกายแรงใจไปเยอะเพราะด้วยความแบบด้วยตัวบทแล้วก็การเล่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบมีความลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เห็นว่าเขาทำงานหนักแล้วเขาก็เครียดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวของผมมันอาจจะแบบไม่ได้ลงไป deep หรือลงไปลึกมากเท่าตัวเขาเนี่ยส่วนใหญ่ที่แบบมันมีความตัวละครไอ้ต้นทานมันมีความซับซ้อนค่อนข้างมากเลยครับใช่ก็เลย ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้ใช่ครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ detail มากอะไรขนาดนั้นใช่
อันนี้บุ๊คพี่ฟอสเหรอครับ
ครับผม
การแสดงของพี่ฟอส
โอ้โหเอาจริงคือเล่นกับหมายถึงเล่นกับฟอสใช่ไหมครับก็เอาจริงมันมันง่ายอยู่แล้ว
ยืดยืด
ไม่อยากจะชมเพื่อนเลยอยากให้ชมเพื่อนด้วยเอาพี่ฟอสก่อนแล้วกันชมเพื่อน
ยืด
อ่าก็เอาจริงๆมันง่ายอยู่แล้วครับผมเวลาเล่นกับฟอสก็คือรู้สึกสบายใจอยู่แล้วคือเราเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วครับใช่แล้วก็เรื่องเนี้ยบุ๊กรู้สึกว่าคือ คือฟอสคือฟอสตั้งใจมากๆครับผมแบบว่าหลายคนแบบว่าพี่เติ้ลอะไรเงี้ยจะชอบอาจจะบางทีอาจจะแบบว่าเออฟอสติดเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือฟอสจริงจังมากครับ
อ่านี่นี่
ใช่
เออยืนบนโต๊ะไหม ยืนขนาดนี้ยืนบนโต๊ะดีกว่า
รออยู่เมื่อไหร่จะทักเนี่ย ครับผม
แล้วเราเรา
แล้วคนอื่นเหรอคะ
คนอื่นก็ตั้งใจมากครับผมโดยเฉพาะแจนนี่คือตั้งใจแบบเป็นพิเศษเลยคือเขาในในกองนี่เขาไม่ท่องบทเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาท่องมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่ นี
เออ
่เห็นไหมล่ะ
ทำงานบ้านมา
ใช่แต่มา take แรกคือผิดเลย
เฮ้ย fake news
เออ fake news fake news fake news
โอ้โห แรงมาก
อ่ะ อันนี้ อี พี วันนี้ค่ะ spoil ได้ไหมเออว่ามันจะแบบต้องเตรียมรสชาติอะไรว่าต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ด้วยไหม
อืม
ผมว่ามีหมดวันเนี้ย
อืม
ผมว่าเปิดมาทิชชู่ก่อน
อืม
อืม
แล้วก็พอ part part สองจะเป็นแบบว่ากัดเล็บ
เฮ้ย
การเล็บเลยเหรอ
ก็เลยเป็นออกเครียดเหรออ๋อ
หิว
ไม่ไหวแล้วหิว
หน้าตาหิว
part สามเกาหัว
อ่า
เฮ้ย
part สี่นี่ยิ้มละฟินละกรี๊ด
นี
หูดับ
ดับเล่ย
แต่จริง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 คลาสสี่จริง
ใช่ไหม
มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
อ่า
ครับอ่า มีเซอร์ไพรส์ด้วย เป็นเซอร์ไพรส์ส่งท้ายละกัน อ่า
แน่นอนว่าเป็นกลายเป็นความทรงจำดีๆให้แฟนคลับได้จำไปด้วยเลย
แน่นอนครับแน่นอน
จำต้องไอ้ต้องถามแฟนๆนะครับว่าเป็นไงเรื่องนี้ไม่ลืมเลยใช่ไหมครับ
นี่
<laughs> สนุกใช่ไหม
เอออ่ะสุดท้ายค่ะมีอะไรอยากฝากคุณแฟนไหมคะบอกถึงแฟน
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบอยู่กับเรามาตั้งแต่ day one ตั้งแต่วันที่เราแบบเรื่องบทแล้วก็ read through แล้วก็เออเปิดกล้องแล้วก็จนปิดกล้องแล้วก็ช่วยปั่นเทรนจนตั้งแต่วัน first อี พี จนมาวันที่เป็น Final อี พี แล้วก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบเออร่วมกันช่วยกันปั่นเทรนช่วยกันแบบว่าเออแท็กหาแบบทำให้ทุกอย่างแล้วก็ช่วยกันแบบมาเล่นกันในแท็กมาแบบวิคงวิเคราะห์อะไรไงก็ขอบคุณมากๆครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็อยากบอกแฟนๆว่าเออขอบคุณมากๆจริงๆครับผมผม
อืม
เท่านี้เลยคำนี้เลยขอบคุณครับใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วครับ
บุ๊กอยากพูดอะไรอีกไหม
อ่าหรือ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวทิ้งบุ๊กเอ้ยทิ้งบุ๊กไว้เนี่ยแหละอะไรฮะ
เดี๋ยวไปรอฟังเพลงเขากัน
อ่
อ่
อ่า
า
า บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
บ๊ายบาย
ั
ครับ
บ
ครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ ไม่มี insert เหรอครับ เอามี
มีมี